อุ้ยจะมา พี เค ด้วยเห็นอ๋อได้ได้ได้ค่ะ มาค่ะ วีผมรอเนาะ มาค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไปเองก็ได้นะคะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเชิญไปเองนะคะ เชิญนะคะ
ไอมา
มาค่ะ
อุ้ยมีมาแล้ว
อุ้ย เขาทำอะไรอะ เฮ้ยเขาทำอะไรอะทุกคน
พี่กำลังเปิดคอนเสิร์ต
อะไรนะ
พี่กำลังเปิดคอนเสิร์ตไง เหนื่อยวะ
อ๋อก็ก็โอเคก็นี่ไง
กำลังเปิดคอนเสิร์ตแต่ว่าเออบีมคิดถึงก็เลยรีบรับ อุ้ย
พี่อุ้ยกดแล้วกันเนาะซาวน่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะแต่งตัวอะไรอ่ะ
อะไรนะ
แต่งตัวอะไรอ่ะไว้น่ารักจังเลย
พี่อุ้ย นี่คือคำถาม
เอาใจใครปะเนี่ยแต่งตัว
คืออันนี้คือคำถามเหรอคะ แต่งตัวอะไร นี่คือแบบคำชมใช่ไหม
ใช่ มีคนมาวิ่งบอกพี่ว่าบีมวันนี้บีมแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะนี่กูอยากลงตอนนั้นเลยอ่ะเอาจริง
จริงเหรอ วันนี้แต่งตัวของสปอนเซอร์ค่ะเขาส่งมาเนาะ
ๆใช่
ส่งมาให้
ไหนขอดูหน่อยขอดูว้าว
เธอเล่นเงาเพ้อเสน่ห์เธอเกินห้ามใจ
อุ้ยใครอ่ะอันนี้พี่ทาโร่พี่ทาโร่เข้ามาหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่สนเราใจไรเหตุผลล้นทุกทีที่เธอเล่นเงาเพ้อเสน่ห์เธอเกินห้ามใจ
พอแล้วแค่เนี้ยแหละ เดี๋ยวมันจะเกินไป
โอ้โห
แค่นี้พอ พี่อุ้ยแต่แต่เป็นขอพูดตรงนี้นะ
โหบีมบีม
ไม่ต้องทักไลน์มานะ
เหมือนจะรู้
ไม่ต้องทักไลน์คือให้
เหมือนเหมือนเขารู้นะเหมือนเขารู้เนี่ยเขาชอบทำให้อยากละจาก
ขอแค่มันจบแค่ตรงนี้พอ แต่มันไม่ต้องทักไลน์มาแบบขอดูอะไรแบบมันไม่เอานะ
ไหนไหนขอดูเต็มตัวหน่อยดูเต็มตัวหน่อย ดูเต็มตัวหน่อย
อุ้ยเช็ดน้ำลายให้อ้าว น้ำลายเลยสวัสดีรอบห้องด้วยนะคะ
อุ้ยทุกคนชอบบีมแต่งตัวอย่างนี้มาก บีมบีมพี่ชอบบีมแต่งตัวแบบนี้ จริงไม่ต้องทำผมรอนนะทำอย่างนี้แหละอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เสยผมดิเสยผมดิเสยผมหน่อยเสยผมหน่อย
คือเกาหัวเลยเหรอ สระผมไหม
ดูบีมดูบีมเขา อืมดูบีม
สระผมไหมยุ้ยอ่ะ
อะไร บีมบีมจะจะวูบจริงๆนี่จะวูบจริงๆแล้ว
อีกรอบสิ สิ
ทำไมน่ารักอ่ะ เออเอออีกรอบหนึ่งก็ได้อะอะไรดี
โบมึงพัดให้กูเลยพัดให้กูเร็ว พัดเลย วันนี้มี backup ไงผมต้องปิว สไตล์พี่อุ้ยผมต้องปิวถูกปะ หน้าต้องใกล้ผมต้องปิวถูกปะ
ใครใครพัดให้อ่ะใครพัดให้อะเอาใหม่ดิ
โอ้โห
อุ้ย
นอกใจไวมากเลยงงเลย
ไม่ไม่
กดลงกดลงค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บิวไม่ใช่
กดลงเลย โอ้โหตาแบบอ่ย่างนี้เลยอ่ะเกือบถล่มลงมางงเลย
ไม่ใช ไม่ใช่ไงก็แบบอยู่ ไม่ ไม่พี่อะห่วงเราอยู่กับใคร อยู่กับใครพี่อะห่วงเราอยู่กับใครอะเพื่อนเหรอ น้องโบอ๋อน้องโบเหรอ อ๋ออ๋ออ๋ออุ๊ยอุ๊ยอย่าหักอย่าหักใส่ดิอย่าหัก
ใส่อะไร ใส่อะไร
ใส่ลิฟต์ไงใส่ลิฟต์ไงอย่าหักอุ้ยดูปากอือหือ โอ้โห
อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เนี่ยบีมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแล้วพอเจอกันจริงๆจะไม่ให้อุ้ยล้วงได้ยังไง ดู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 เขาเก่งนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเก่งมากนะอย่างเงี้ยเขาดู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 เขาดูเขาดู
ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะพูดเลยแบบพี่อุ้ยคือไม่ไหวเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ดูบีมเขาเก่งเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาเก่ง
ทุกคนบีมไม่อยากลงไลฟ์เลยอ่ะบีมกลัวพี่อุ้ยทักไลน์มาทำไงดีอ่ะ กลัวทำไง
เอ้ยทำไมต้องให้อุ้ยแพ้ตลอดอุ้ยแพ้ก็ได้ทุกคนอุ้ยแพ้ก็ได้พี่ทาโร่เขาให้ให้บีมปะ
ขอบคุณพี่ทาโร่ด้วยนะให้พี่อุ้ยแหละ
ให้ใครอ่ะ
พี่พี่ทาโร่กดให้บีมแล้วก็กดให้พี่อุ้ยขอบคุณนะคะพี่ทาโร่
พี่ทาโร่ขอบคุณค่ะบีมกลับอกพี่ทาโร่ก่อนเร็ว กลับอกอุ้ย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 บีมพอพอพอ พอพอแค่นี้พอ แค่นี้พอพอพอบีมพอพอบีม
ทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะบีมจะลงยังครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ
จะลงยัง
บีมไลฟ์มาสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
เหนื่อยไหมวันเนี้ย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยวันนี้ไลฟ์เสียงเบาๆใช้เสียง soft ๆไลฟ์
อืม แต่เมื่อคืนพี่นอนฝันดีมากเลยอ่ะคุยกันก่อนนอนอ่ะ
ได้ได้ข่าวว่าพี่อุ้ยทักมาทุกวันนะ สวัสดีอะไรวันนี้คะทักมาทุกวันค่ะ
คุยอะไรกันเหรอเขาถามว่าคุยอะไรกัน
คุยเรื่องประตูค่ะไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่คุยเรื่องประตู
ประตูห้องประตูห้อง
ประตูใช่บ้านเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่บีมพูดอะวิวาเหรออะไรนะบ้านอะไรนะบ้านของเรา
เหมือนที่บ้านบีมอ่ะประตูทางเข้าประตูประตูทางเข้าจะเป็น
อืม
จะเป็นแบบใสแล้วคนข้างนอกเขามองเห็นข้างในได้มันก็เลยแบบไม่ private อะไรเงี้ยก็เลยจะใส่ประตูใหม่
อืมใช่ บีมบีมหอมแก้มพี่หน่อยเร็วอย่างเงี้ยหอมหน่อยดูนะดูดูดูเขาเขาจะเขาจะกล้าอย่างเงี้ยเขาจะกล้าอย่างเงี้ยเขาจะกล้าบีมหอมแก้มพี่หน่อย เร็ว เร็วเร็วนิดหน่อยเองเนี่ยมันไม่ได้โดนสักหน่อยลองดู เนี่ยเดี๋ยวดูเขาดูเขาดูเขาดิ ดูเขาดิ หอมเลยบีมหอมจริงๆอ่ะเอาเชียร์กันอย่างนี้ดิไปเม้นคอมเมนต์เลยให้เขาได้เห็น บีมน่ารักอะวันเนี้ยจริงน่ารักมาก
วิ ข้างรักเวอร์ใครข้างรักเอ่ย
บีมหอมหน่อยเร็วเอาเอาที่ให้เขาเห็นอะเอาเร็ว
พี่เว้ยหอมบีม
ๆพี่เคยหอมบีมแล้วแก้มนุ่มหอม
ไม่เอาอีกเอาอีก
แก้มนุ่มหอมความจริงพี่ไม่ได้อยากหอมเลยนะพี่อยากเอาแบบอย่างนี้ด้วยอะ
เอ๊ะ
อะไรอะบีม น้องโบสวัสดีค่ะ
โบมึงหอมพี่อุ้ยดิ
อุ้ย
โอ้โหยื่นไวอะไรขนาดนั้นจ๊ะ
โบบอกให้บีมมาหอมแก้มพี่หน่อย
มาหอมแก้ม
หอมแล้ว
ทำอะไรกันอยู่อะสาวๆอะทำอะไรกันอยู่
เลี้ยงแมว
ไหนไหนดูเอเลี่ยนหน่อยดีเร็วหน้าเหมือนบีมอะเอเลี่ยนเอเลี่ยน
จิ๋ว
น้องนอนอยู่ค่ะ
อืม โอ้ แต่ว่าน้องแบบน้องดูดีขึ้นมากเลยนะอยู่กับบีมอะเพราะบีมเลี้ยงดีไงอยากเป็นแมว
ใช่
อยากเป็นแมวให้ให้บีมเกาคางให้หน่อย อุ้ยท่าแปลกๆนะบีม
คิดเลย
บีมใครสอน
ไม่มีใครคิดเลยเมื่อกี้คือยังไม่มีใครคิดเลยพี่อุ้ยคิดคนแรกเลย
บีมใครสอน
คิดคน
บีมท่าแปลกๆนะอย่างนี้เลยเหรอน่ากลัวนะเนี่ยใครสอนบีมเนี่ย ใครเนี่ย
พี่อุ้ยสอน
จบละเอาจบอะไรอ่ะเอา พี่หมูพี่หมูหมูหมูอ่ะ หมูอ่ะบอกว่าจบแล้วอย่างเงี้ย
หวัดดีพี่หมูค่ะ เอ้ยหวัดดีหมู
บีมทำผมตรงบ่อยๆนะ
ไม่เอาอ่ะพี่อุ้ยชอบข้างรักอ่ะพี่อุ้ยข้างรักอะตลอดเลยอ่ะ
ฮะ
พี่อุ้ยข้างรักตลอดเลยเวลาทำผมตรงกู
ก็ข้างทุกทุกวินาทีเลยถ้าเป็นบีมอะ
งั้นก็ลอนผม
ไม่ต้องร้อนอย่างนี้แหละน่ารักพี่ชอบน่ารักดีทุกคนก็ชอบเห็นไหมน่ะ
เรียกบีมหรือบีนะบีมค่ะบีม
บีมบีมครับ บีมบีมไม่เรียกบีเรียกบีมถ้าจะเรียกบีเรียกที่รักดีกว่าจะได้จบจบ
พี่อุ้ยข้างรักไม่ไหวสุดๆเลยชาเบีย
เออเออมีคนมาถามพี่ด้วยว่ามีคนมาถามว่าเออบีมตัวจริงน่ารักไหมอะไรเงี้ย
อืม
พี่นี่แทบตอบไม่ถูกเลยเพราะว่าแบบเพราะบีมสำหรับพี่นะพี่ว่าบีมเซ็กซี่แต่ว่าห่วงไม่อยากตอบงั้นอะ จริงๆพี่ว่าบีมเซ็กซี่อะมันบอกไม่ถูกเพราะว่าอยู่กับพี่บีมชอบใส่สั้นบีมมานี่เข้ามา บีมชอบใส่สั้นไงทุกคนใส่สั้นตลอด ฝาแฝดเหรอครับ เขาถามฝาแฝดเหรอ บีมตอบนี่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ฝาแฝดนะคะ
แล้วเป็นอะไรกันนะแล้วเราเป็นอะไรกัน
เป็นพี่น้อง
ใส่ยั่วพี่อุ้ยแหละใช่ไหมแฟนค่ะบอกงี้เขาบอกแฟนเป็นพี่น้องกันจริงๆยังไม่ได้กันเลย
เอออันเนี้ย ทุกคน มีคนคิดว่าบีมันนอนกับพี่อุ้ยแล้วใช่ป่ะแล้วก็แบบมีมีพี่พี่เขาก็เป็นห่วงเนาะเขาบอกว่าคนเหนือเขาถือเนอร์
โหบีมก็ในคลิปบีมหลุดขนาดนั้นว่าทำท่าเหมือนเมื่อคืนคืออะไรเราไปดู
บีมพูดเล่นไงบีมพูดเล่นไง
อ๋อโอเคโอเคบีมพูดเล่น
ปากสวยขอบคุณค่ะพี่น้ำสวัสดีพี่น้ำตามด้วยนะ
พี่น้ำไม่เป็นคนอย่างนั้นล่ะพี่น้ำปากสวย
ทำไมอ่ะ
ปากสวยค่ะปากบีมสวย
ผิดผีเออใช่ใช่เขามาบอกว่าแบบบีมาผิดผีหรือเปล่าเราต้องแบบไปขอขมาเลยอุ้ยบีมกลัวมาก
อันนี้ขำมากขำมากบีมทักมาหาอุ้ย
บีมกลัวมากเลยตอนแรกอ่ะ
พี่อุ้ย พี่อุ้ยบีมผิดผีเหรอคะผิดผีคืออะไรคะทักมาหาอุ้ยในไลน์ตอนตอนช่วงบ่าย
จริงคือแบบจริงจังมากเพราะว่าบีมแบบไม่รู้วัฒนธรรมเขาไง
อุ้ยก็เลยตอบบีมไปว่าบีมอยากรู้ไหมว่าผิดผีไม่ผิดผีอยากรู้ปะ มาลอง จะได้รู้ตื่นมาจะเป็นยังไงจะผิดหรือเปล่า
มันจะมีชื่อผีอยู่อะดิ
ไหม ผีอะไรผี ผ้า
เรื่องเนี้ยคือไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าทางนั้นเขาไวตลอด
ผิดแล้วต้องแต่งงานกันนะอุ้ยไม่ต้องแล้วเสียเวลาเอากันเลย หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันเลยเอากันเลยหมายถึงอุ้ยใช้อุ้ยใช้ศัพท์ผิดอุ้ยขอโทษค่ะทุกคนอุ้ยใช้ศัพท์ผิด อยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเอาอะไรอุ้ยหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันไงพี่แอร์อืม
ผีผ้าห่มพี่อุ้ยชอบมากโอ้โหสุดๆไม่เคยออกจากนอกเรื่องเลย
เฮ้ยบีมบีมเบา อย่าหลุดเราอย่าหลุดว่าพี่ชอบผีผ้าห่มมากอย่าหลุดอย่างนั้นเขาจะคิดไปไกล
อ๋อพี่ ไม่ได้หลุดจ้าอ่านคอมเมนต์เนาะ เราน่ะเป็นคนลากเข้าเรื่องเก่งมาก พี่อุ้ย
อยู่ได้อยู่ได้เหรอหมายถึงว่าอยู่อะไร
อยู่ได้เหรอ
อยู่อะไร
สวัสดีพี่บอลด้วยนะคะ
บีม บีม
ค่ะ
เนี่ยบีมไม่ยอมหอมแก้มอะไรอุ้ยเลยดูดีดูดี ดูบีมดิไม่ยอมอะไรเลยทุกคนดูเอานะอุ้ยพยายามแล้ว บีมหลบไปไหนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดูเขาดูเขาไม่เป็นไรไม้ท่าไม้ตายของอุ้ยคืออะไรโชว์หลังอย่างเดียวรับรองวิ่งมาแน่ เขาเขิน
เดี๋ยวจะไปทำยอดต่อแล้ว
อะไร ไปไหน
จะไปทำยอดต่อแล้ว
เออไปวันนี้หาวันนี้อุ้ยวันนี้แบบบีมได้ยอดเยอะยินดีด้วยค่ะเย้
ว่าจะหาเงินไปไปซื้อบ้านให้พี่อุ้ยอ่ะ
นี่ถ้าเกิด
ซื้อบ้านที่ที่กรุงเทพ
ซื้อบ้านแล้วเรียกไงอยู่ด้วยกันไหมคะ
เฮ้ยพี่อุ้ยก็อยู่คนเดียวไงกับแมวอ่ะ
อยู่
เราซื้อบ้านให้
เอาบีม
เนี่ยเก็บตังค์ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดูเขาปาก บีมเนี่ยอุ้ยไม่รู้นะทุกคนดูเหมือนอุ้ยหรือเปล่านางปากแข็งมากเลยรู้ป่ะ อยากอ่อนไหม เคยเห็นไหมพี่จับเพื่อนจุ๊บอะเคยไหม อยากโดนอย่างนั้นไหม
ไม่เอาค่ะพี่พี่อุ้ยผ่านมาหลายปากแล้วว่า
โอ้ยบีมพูดอย่างนี้ไม่เสียหายพี่ไม่ได้ดูดนะบีม
ก็พี่อุ้ยแบบชอบจุ๊บเพื่อนอ่ะ
พี่ไม่
แปรงฟันด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอกันครั้งต่อไปทุกคนหาที่ save ให้บีมเลยนะหาด่วนด่วนด่วนเลยนะ ทุกคนไม่ต้องเข้าข้างอุ้ยอยู่กับบีมเลยอุ้ยไหวอุ้ยอยู่คนเดียวไหว
พี่จ้า หมื่น
อะไรนะ
เปล่าอ่านคอมเมนต์จ้า
ว่าเสียมาเสียเสียมาเออเสียมาหาหลายปากคืออะไรอะ
เสียหายมากหลายปาก
อ๋อเสียหายมากหลายปาก น้องบีม
หลายปาก
จะครบหนึ่งแสนขออีกห้าพันคอย
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวโอนไปให้ เอาไหม
อะไร อะไร เอาอะไร ไม่ใช่ยุทธส่งสิเร็วๆบีมอีกห้าพันทุกคนช่วยบีมหน่อยอีกห้าพันคอยครับ
จะจะโอนคอยไปให้พี่อุ้ย เดี๋ยว พี เค กับพี่อุ้ยก่อนก็ได้ค่ะ
ทุกคนช่วยกันหน่อยทุกคนช่วยช่วยน้องบีมหน่อยอีกห้าพันคอย
แล้วพี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยได้เท่าไหร่แล้ว
ห้าหมื่นแล้วครบครบยอดวันนี้แล้วครับ
ทุกคนช่วยพี่อุ้ยอีกห้าหมื่นจะได้แสนเท่ากัน
พี่ ไม่ไม่ให้บีมก่อนให้บีมอันนั้นพี่ลงแล้วบีมไปหายอดเลย พี่ลงแล้วกูว่านะไม่จบวันเนี้ยไม่จบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ มีแบบอยากฝากอะไรก่อนไปไหม
อุ้ยดูดู ดูเขาดูเขาดูคนดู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 บีมดูบีม เอาจริงๆเลยได้ไหมแบบหอมจริงๆดิไม่ใช่อย่างนั้นอะ
พี่อุ้ยก็มาสิมาเนี่ย มาที่มาที่บ้านบีมเนี่ย
แล้วพี่จะได้นอนกับบีมไหม
มันผิดผีคนเหนือเขาถือกันมันผิดผี
ใครใครเป็นคนบอกบีมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลยนะนี่อยู่ในห้องนี้
บีมไปสัญญากับเขาแล้วว่ารอบหน้าบีมจะมารัดมารัดมาลังตัวให้มากขึ้น มารัดมาลังตัว
ไม่ ไม่ทันจ้ะบีมไม่ทันทุกคนจะไปรู้ลายหลังกล้องเขาอะ ยอมปุ้ยทุกอย่าง ยอมทุกอย่างบีมอะหลังกล้องหลังไมค์อะยอมทุกอย่าง
ช่วยส่งบีมหน่อยต้องให้พี่อุ้ยส่งมาก่อนสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมให้พี่อุ้ยนอนด้วยเลย
เฮ้ยบีมพูดแล้วนะทุกคนอัดจออัด อุ้ยเชื่อนะ เจอแน่บีมเจอแน่แน่
ชุดนอนอ่ะเตรียมชุดนอนให้เลย
โอเค
อยากอยากให้พี่อุ้ยอยากให้พี่อุ้ยนอนกับบีมขนาดนั้นเลยเหรอว้าว
บีม
กดตามไม่ทัน
บีม
ขอบคุณค่ะพี่ทาโร่ กราบขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่หอมจะนอน จะนอนทีเนี้ยจะนอนเข้าใจไหม
นอนอย่างเดียว เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูเลยตอนนอนอ่ะ
นอน <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเมื่อกี้คุณไม่ได้พูดแบบนี้ช่วยอุ้ยได้สมหวังอุ้ยพี่ดาโร่ขอบคุณครับพี่ดาโร่ขอบคุณมากๆเลยพี่ดาโร่ขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่บูมขอบคุณพี่ทาโร่มากๆเลยนะคะ
เบม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาเปย์พี่อุ้ย
ทำได้อย่างที่พูดด้วยทำได้อย่างที่พูดด้วยนอนด้วยกัน
ทำได้สบายมากค่ะแค่นอนค่ะนอนเนาะบิมนอนหลับเลย
จริงเหรอ
พี่อุ้ยอย่าหลับพี่อุ้ยหลับนะอย่ากระดุกกระดิกอย่าอะไรแบบอย่าอะไรงี้
จริงอ่ะ ได้ได้ค่ะได้ได้พี่จะไม่ทำอะไรเลยนอนด้วยกันเฉยๆเนาะ
โอเค
โอเค
มานะมานะ
ฮะ
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเราเจอไงจัดไปในห้องด้วยกันนะ
พรุ่งนี้ มาพรุ่งนี้เลยมาพรุ่งนี้เลย
ทุกคนถามจริงไม่เป็นห่วงบีมหรอถามจริงๆ <laughs> ถ้ากูเป็นบีมกูน้อยใจ
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะบีมตัวใหญ่กว่าค่ะ
เขายังไม่เคยเจอเวอร์ชั่นอุ้ยหื่นจริงๆเขายังไม่เคยเจอ
อันนี้ไม่เชื่ออุ้ยเวอร์ไหมไอ้นอนเฉยๆนะ
เขายังไม่เคยเจอต้องขนาดนั้นเลยห้ามหายใจด้วยไหมคะ
อุ้ยแรงเยอะนะ ที่บ้านที่บ้านมียาสลบค่ะเตรียมไว้แล้วตั้งแต่รู้จักพี่อุ้ยก็เตรียมไว้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอหน้างานอย่างเดียวรอหน้างานอย่างเดียวจะไม่พูดเยอะรออย่างเดียววีไม่ต้องไม่ต้องพูดวีมเจออย่างเดียวแค่นั้นเตรียมตัวแค่นั้นเอง แค่นั้นเองแล้วก็ทำให้ได้ด้วยนอนกับพี่ให้จริง โอเคอ่ะ
โอเคทำตามพี่ทาโร่
โอเค เฮ้ยบีมพูดแล้วนะเจอจริงๆนะเออไม่เอาเออไม่เอาบีมกลัว เออไม่เอาบีมเนี่ย
นอนได้มาเลย
เออเอาเสียงแข็งๆหน่อยให้มันมั่นใจหน่อยว่าได้
ได้มาเลย
แล้วห้ามเอาเพื่อนมานอนด้วยนะโบ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
วันนั้นวันนั้นวันนั้นถ้าพี่ไปที่บ้านห้ามมีใครเด็ดขาดไม่ห้ามเรียกเพื่อนมาอย่างนี้
ได้มาเลย จะไลฟ์สดไหม
เออน้อง น้องโบวันนั้นน้องโบไม่ต้องมานะถ้าสมมติพี่แบบพี่พูดแล้วนะพี่ น้องโบโอเคอุ้ยเพื่อนไม่เป็นใจเลยเพื่อนไม่เป็นใจเลย อุ้ยโบ เดี๋ยวพี่ซื้อเดี๋ยวพี่ซื้อขนมที่ฝั่งเชียงใหม่ไปฝากครับเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ไลฟ์สดเลยไลฟ์สด
ไลฟ์สดไปเลยพี่บอยบอก
เออได้ไลฟ์สดเลยไม่ทำคลิปแล้วนะไลฟ์สด อะไรบีม อะไรอ่ะบีมบอกว่าบีมคิดเอง
ฝากใส่ฝากซื้อไอ้นี่มาด้วยสิพี่อุ้ยกันสั่นน่ะ กันสั่น
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะการสั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรหรอ อะไรหรอ อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
การสั่นอะไรบีม
ให้ให้พี่อุ้ยเขางงไปทุกคนให้ให้เขางงไป
เฮ้ยงงจริงอันนี้งงจริงการสั่นคืออะไรอะไร
กันสั่นอ่ะกันสั่นโทรศัพท์อ่ะเคยเห็นปะไอ้ที่ไอ้ที่ใส่โทรศัพท์อ่ะกันสั่นอย่างเงี้ย คนดูเขาดูเขาจะได้แบบไม่รู้สึกมึนหัวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
น้ำมูกไหลอีกแล้วเวลางงทีไรน้ำมูกไหลตลอดเลยนะ เช็ดก่อนทีเสดิร์ด วันนี้มีคนมาบอกบีมเหมือนโป่งหินเหล็กหินเหล็กไฟว่างี้
ฮะ
เหมือนเหมือนโป่งหินเหล็กไฟ
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงก็นี่โป่งหินเหล็กไฟพี่อุ้ยก็เป็นพีเสดิร์ดไง
พี่ไม่รู้จักเลยเอาจริงๆนะใครพูดอ้อใครพูดวะ ของพี่เนี่ย
ใบหยก น้องใบหยก คือบีมอ่ะจะทำแบบพี่อุ้ยอ่ะที่แบบว่าที่แบบผมปิวๆอ่ะสมัยก่อนอ่ะพี่อุ้ยจะชอบทำผมปิวๆอ่ะ คือบีมอ่ะให้โบทำแล้วบีมก็เก๊กสวยอ่ะ เอฟซีบอกเหมือน
เออไหนลองทำอ่ะ ลองทำให้ดูตอนนี้เลยพร้อมพี่จะดูเปิดเพลงด้วยอ่ะพี่จะดู
ดูนะ
อ่ะพร้อม
นั้นน่ารักเกินเกินจะทน
หนึ่ง
เขาบอกว่าเหมือนโป่งหินเหล็กไฟ
โอ้โหกูสงสารน้องโบอ่ะน้องโบให้ความร่วมมือมาก
มึง หน้ากูก็พอกูขอแค่นี้ โอเค
นั้นน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนเราใจไรเหตุผล
มึงข้างล่างข้างล่าง
ล้นทุกทีที่เธอเล่นเงาเพ้อเสน่ห์เธอเกินห้ามใจ
อะไรเล่นกับเขาไง
เขาบอกเหมือนพี่โป่งพี่โป่งหินเหล็กไฟอ่ะพี่โป่งอ่ะ
เล่นกับ อ๋อ อ๋อ น่ารักจ้า
น่ารักจ้าขอบคุณค่ะ
พี่ทาโร่เขาชอบ
ขอบคุณค่ะพี่ทาโร่ขอบคุณมากๆเลยนะ
พี่ทาโร่ขอบคุณนะคะตอนนี้ครบยังครบหนึ่งแสนยังครบยังครบแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ครบพี่อุ้ยยังไม่ขอเลย
เขาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเขาเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนดูดู ดูดูดูอือหือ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 เอาตรงปากดิจิ้มตรงปากดิ จิ้มตรงปาก
ยั่วยั่วยั่วบท
เนี่ยทุกคนแล้วจะไปเหลืออะไรรอบต่อไปอ่ะให้คิดไว้คิดเป็นภาพไว้รอเลย คิดไว้รอเลย ว่ามันจะไปเหลืออะไรครั้งต่อไปเนี่ยเอาจริงๆให้คิดไว้รอเลยแล้วก็คิดเตรียมตัวว่าจะ save บีมกันยังไงอะ อุ้ยไม่เอาแก้มนะจะเอาตรงปากใช่บีมพี่มีจุดมุ่งหมายละพี่มี โอ้โหโอ้โห ลองของลองของมาก มันลองของจริงๆเลยบีมเนี่ยลองของมาก
จะแล้วไหมอาลิฟจะหมดแล้วค่ะ
เด็กมันยั่วใช่ดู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 เขาดูเขาอุ้ยจะหมดแล้วเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยใช่เหรอบีม เอาดีๆสุดๆอ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก็พอดีอ่ะถ้าเกิดพี่ไปหาที่บ้านอ่ะ
นี่ดูจากตรงนี้ดีกว่า
เออเออเออคุ้มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหารอบนี้เดี๋ยวจะเหมาให้สักสองแท่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
เออไม่พูดอ่ะพูดไปก็เป็นอย่างเงี้ยบีมอ่ะ
ยัง
ทีมสนับสนุนอุ้ยขอบคุณค่ะพี่พงษ์ขอบคุณมากๆแต่สงสารบีมนะเนี่ยไม่มีใคร save เลยอ่ะอุ้ยบีมทำไงเนี่ยบีม
ก็คลิปพี่อุ้ย
กลัวไหม
พี่อุ้ยเป็นซักขนาดนั้นอะคลิปพี่อุ้ย
ก็นะเราอะพูดอะไรไว้เยอะจำแทบไม่ได้ ดูดูดูเขา อือหือ อือหืออือหือดูวิบดู
จะช่วยจับบีมไม่ให้หลบไปไหน <laughs> ทีมเซบีบีมาแล้วน้องนะ
บีม น้องน้ำ save ได้
มาแล้ว
save ได้เอาเลยเอาเลย save save ได้
มาแล้วหนึ่งคน
ใช่ เนี่ยพี่สายลมเขาชี้แก้มแบบหลายรอบมากเลยให้อุ้ยทำยังไงอะนี่ที่เห็นไหมในคลิปอุ้ยอะพยายามจับหัวอย่างนี้เลยนะแต่เขาแบบ อย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างเงี้ย ทำยังไงอุ้ยทำยังไงขอจ้องตาแค่หนึ่งนาทีก็ไม่เอา
ในคลิปอุ้ยไม่ยอมหอมใช่ใช่พี่สายลม คือในคลิปพี่อุ้ยไม่ยอมหอมจริงๆอ่ะพี่อุ้ยเขาก็แอบเขินแหละจริงๆเขินเข้าใจเขินแต่เก็บอาการปะแบบเราก็ชี้ชี้ตั้งหลายรอบทั้งคลิปเลยแต่พี่อุ้ยไม่กล้าหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ขอพูด ตอนขากลับอะ มันโดนแล้วนะแต่เราดึงออกทำไม
ขากลับไหน
ขากลับที่สนามบินไง
ขากลับ อ๋อตกใจไงพี่อุ้ยชอบทำแบบเนี่ยตอนที่บีมชี้พี่อุ้ยก็มาหอมบีมก็จะเอาแก้มกระแทกหน้าพี่อุ้ยอย่างนี้เลย
ดึงออกทำไมดึง โอ้โหเดี๋ยวต่อไปชี้อีกนะ
อืม
ชี้อีกนะต่อไปชี้บ่อย
เนี่ยเอาให้เป็นแบบเป็นแบบเอฟเฟกต์นี้เลยอ่ะแบบเลือดไหลอ่ะ
ๆเออเอาเอาพี่ยอมอย่างนั้นนะ เออกูก็เอาแล้วว่าอย่างนั้นนะชอบ
แบบว่ามาหอมบีมแบบเพิกอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะ
เออได้ได้เอาเลยกระแทกแรงๆเลยเอาให้มันจมูกบี้เข้าไปตรงแก้มเลย โอเคไหม โอเคไหมบีม <laughs> ภาพเขาคิดภาพนะเขาคิดภาพเหมือนเขาเคยโดนอะเหมือนเขาเคยโดนอะ เหมือนเขาเคยเคยโดนนะ
แรงมาก
ใช่ไหม
บีมชอบ
บีมชอบรุนแรงกลัวอยู่นะอย่างเงี้ย
น่าจุนแก้
กลัว อะไร พี่นัท เดี๋ยวเจอแน่บีมพูดไว้เยอะทุกคนเป็นพยานอุ้ยด้วยนะคะพี่พี่นาโร่ละหนึ่งเพราะพี่นาโร่ช่วย
ไม่ต้องเลย
ช่วยอุ้ยไว้ให้อุ้ยสมหวัง
ทุกคน ทุกคนบีมไปถึงห้องพี่อุ้ยพี่อุ้ยไม่เห็นทำอะไรเลยบีมเลย บีมอะเข้าไปถึงห้องพี่อุ้ยพี่อุ้ยแบบนั่งเล่นคอมเฉย ปล่อยบีมเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆกับ กระบะทรายแมวอ่ะ
<laughs> แล้วเป็น เออแล้วอุ้ยถามบีมบีมบีมเพราะมันเอื้อบีมไม่เหม็นเนาะ ไม่นะคะอย่างงี้ไม่เสร็จไม่เสร็จปุ๊บก็
ก็นี่ไงนี่
เออเริ่มมาละพี่อุ้ยเริ่มมาละเริ่มมาละ
นี่
เออบีมวันเนี้ยพี่อ่ะ
ทุกคนดูนะ ทุกคนอันเนี้ยคือ
ไหน
เอวบีมแต่กางเกงพี่อุ้ยอ่ะคืออันเนี้ยเข้าหากันยังไง แล้วบีมอยู่อย่างเงี้ยทุกคน บีมแบบ
เออเออเอาอีกรอบพี่ยังไงนะยังไงนะพี่ไม่เห็นอีกรอบ
เท่านี้พอ
อีกรอบ
แมวเขาชอบเล่นกับเหยื่อก่อนพี่อุ้ยเวลาเล่าอ่ะ
ฮะ
ตั้งใจฟังนิดนึง
อืม เออตั้งใจฟังไงพี่ก็
พี่อุ้ยตาโตมากอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ยดูดูทุกคนดูตาพี่อุ้ยนะ
ไหนไหน
โอ้ยอยากดูมาก อยากดูไม่ไหว เอออย่างนี้อย่างนี้พี่อุ้ยดูพี่อุ้ยดูพี่อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยบีม เออเอาสิยืนสิ
ก็คือทำตาตีรอเลย
ยืนดิยืนขึ้น
จ้องแบบจริงจังมากจริงจังลืมไปเลยว่ามีกล้องอยู่
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณรูแป้งด้วยนะคะ
มันไม่ได้นะบีม แต่อุ้ยเคยสัมผัสและสัมผัสและโอเคเลย โอ้ยเดี๋ยวบอกหมดตีมือ
บิมบิมบิมไปด้วยบิมไป
ไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วดีกว่ากินข้าวดีกว่าปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บีมเดี๋ยวพี่ทักหานะ เดี๋ยวทักหานะเดี๋ยวทักหานะ อะไรเมื่อคืนก็ไม่ได้บอกฝันดีกันนะคุยกันอะไรเนี่ยแล้วทิ้งให้พี่ทิ้งให้อุ้ยคุยอยู่คนเดียวอ่ะบีมอ่ะ สนใจแต่เอเลี่ยนอยู่นั่นอ่ะ
หนูให้ดูน้องล่าเริง
จริง เดี๋ยวเดี๋ยวทักหาเดี๋ยวทักหาคุยเรื่องประตูประตูยังไม่เสร็จเลยเรื่องประตูอ่ะ
อ๋อได้ค่ะว่าจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ พี่บีมอย่าลืมสัญญาหอมแก้มพี่อุ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามเดี๋ยวพี่ทักไปถามว่าพี่กินอะไรดีไง
โอเคโอเคถามในนี้ไหมถามในนี้ไหมจะคือจะคิดให้เลย
โอเค
คือจะคิดให้เลยตอนนี้
ไม่ไม่ไม่มันคนเยอะคนเยอะ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีคำถามอีก เดี๋ยวพี่มี
บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณนะคะไปแล้ว
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย